มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พร้อมทีมแพทย์โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เปิดใช้อาคารหอพักจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ห้อง เป็นสถานที่แยกกักกันโรคของชุมชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ Community Isolation ซี เอ็ม ยู เพื่อรองรับดูแลรักษานักศึกษาและบุคลากรมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ตามมาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข และจัดระบบการดูแลผ่านระบบแพทย์ทางไกล Telemedicine ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง